ฉันมาตรงเวลานะจ๊ะ ฉันมาตรงเวลาจ้ะ ฉันมาตรงเวลา จริงๆมีคนมาเวิร์กช็อปที่ห้องฉันด้วย อยากเจอไหม ฟิลเตอร์
สวัสดีครับ
แล้วหน้ายุบเลยอ่ะพอเจอฟิลเตอร์อ่ะ
เดี๋ยวลองลองฮึบ ฮึบ
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ฮึบ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
พี่ทอมไปไหมงานฉันอ่ะ
ไปแน่นอนฮะก็มาเจอกันนะครับวันที่ ห้า หก
เฮ้ย หก
หกถูกแล้ว
มาเจอพี่เจบได้
สวัสดีครับมาเจอกันนะฮะ เดี๋ยวทำไปทำ
ไปทำบทต่อก่อนโอเค เกลียดความน่ายุบก็ต้องน่ายุบปะ ไปซื้อหมึกปิ้นค่ะได้เดี๋ยวก็คือจากการทอมมี่เสร็จแล้วเราจะไปกัน นี่คือคุณมารอคุณติวเตอร์เขามาแล้วนะอ่ะ เออฉันได้กิน อันนี้อุ้ยมันมีแอลมอนด์ด้วยเหรอทอม
มีมอนใส่ไหม
อืมฉันเชิญเขา
อ่า นี่คือติวเตอร์ล่องหน อ่ะติวเตอร์วะ
ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ได้ปะ
มา คอมพิวเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
ติวเตอร์ล่องหนอยู่ มีใครเห็นบ้างไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
มา
เขาบอกกันว่า
ครับ
เขาจะวันว่าพวกเธออ่ะ ไม่ได้ไลฟ์ด้วยกันนานแล้วจริงไม่จริง
ใช่ใช่ จริงมากอ่ะอ่ะอ่ะ
จริง
เอ้ยพร้อมกันน่ะ
กระแสจิต
วิเตอร์มีหนวดนิดนึงคือแบบได้อยู่นะ
ฮะ
ก็เป็นป่า
อันนี้เหรอ
เออเป็นป่าเออ มันเท่ชะมัดยากมันเท่ชะมัดยาก
โอเคสวัสดีทั้ง สี่พันเจ็ดร้อย คนแล้วกัน
สี่พันเจ็ดร้อย
เก้าร้อย
เก้าล้านคน
ว้าว
เก้าล้านกว่าคนเนี่ย
ที่ดาวยิมเองยิมพกมา
เอา
ที่มนุษย์โลกอีกห้าร้อยคน
ไงต่อดีพี่ก้าว โอ๊ยทำไมโทรศัพท์
เอ้า เอ้าทำไมโทรศัพท์มืดพี่ก้าขอเร่งแสง
ได้ปรับ
โทรศัพท์เร่งแสงให้ด้วยเหรอ
อัตโนมัติ ใช่แล้วเปล่งแสงได้ด้วย
ใช่โทรศัพท์ผมมันเรืองแสงได้ครับ
ฮอฮอฮอ ฮอฮอ
ฮะฮะ เป็นยังไงวันคุณ ไปทำงานเหรอ
ใช
สนุกมาก
่ สนุกเดี๋ยวเรา
ฉัน ต่อจะตอบว่าสนุกมากขอบคุณนะ
แล้วเสียงพี่ก้ามบางทีมันดีเลยมันหายอ่ะ
หรอ
เดี๋ยว
ช่างมันช่างมันบางทีบางทีเน็ตฉันก็ห้าบาทสามบาทบ้าง
อาจจะสองบาท
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้คือนั่งนั่งเก้าอี้คนละครึ่งครึ่งตูด
ก็นั่งตักเลยสิจ้า
ก็นั่งตักสิครับ
ไม่จะเป็นคน
<laughs>
อ่ะ
ถ้า
มา ทักทายทุกคนก่อนคุณคือใครเขาอาจจะไม่รู้จักคุณก็ได้
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ tutorkrp นะครับก็ รับบทเป็นเหนือในนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อยิมเป็นเจ้าหน้าที่ยิมจากรับบทเป็น รับบทเป็นศิษย์เสมอในเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
หรือว่าคุณหนูยิ้มนั่นเองครับ
ใช่ครับ
คุณหนูยิมเหรอ
ใช่ค
ใช่คุณหนูยิ้ม
ุณเตอร์ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่
คุณหนูยิ้มโอ้โห
เออ วันนั้นพวกเธอจะไม่ได้มาที่งานแต่ว่าพวกเธอจะทำยังไงนะวาร์ปมา
หนู ก็จะใช้
หายตัว
ส่งกระแสจิตไปถึงพวกเราสองคนจะไม่อยู่ในงานแต่ก็กระแสจิตของพวกเราจะนั่งอยู่ในงานครับผม
ล่องหน
นั่งอยู่ในงาน
โอเคกลัว <laughs> ทุกคนกลัวละ
ไม่คือเราเนี่ยจะล่องหนแบบเป็นทริปไปนะทุกคนก็สามารถดูได้ที่จอที่นู่นเลยนะทุกคน
ใช่
อืม
เข้าใจ
แต่ว่าเธอก็จะมีหน้าใหญ่ๆอยู่ในฮอลของฉัน
ใช่ต้องใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยเพราะจอพี่ก้าต้องใหญ่มาก
ถูกต้อง
ใหญ่ให้ใหญ่แค่ไหน
ครึ่งห่อ
อ่าไปก้าวไม่ถูกไปต่อไม่ถูก
อ่ะ พี่ก้าบอกอยากให้
เท่าใหญ่เท่า ยู เอฟ โอ ครึ่งลำ
อืมฝากซื้อหน่อยสิ ฝากซื้อให้หน่อย
ยู เอฟ โอ ลำละคันแล้วนี่
เอาเหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณก็จะมาทาง วิดีโอคอลใช่ไหมมาทางหน้าจอแสดงว่าคนที่ดูไลฟ์ก็คือจะได้ดู เหมือนกันแบบชัดเจน
ชัดเจนแล้วก็ได้ดูพวกเราแสดงด้วย
ชัดแจ๋ว
ได้อยู่
ใช่
คืออยู่มาในวิดีโอคอลอยู่ได้แสดงด้วยถูกไหม
ใช่แสดงแบบล่องหนเพราะเราคือเอเลี่ยนทุกคน
ใช่แสดงแบบล่องหนทุกคนก็ต้อง
แล้ว
อะไรนะ
แล้วใครดูอ่ะแสดงแบบร้องหนใครดูเห็นอ่ะ
ก็คนที่ทำ
อ๋อไม่ใช่ล่องหนหมายถึงว่าแสดงแบบแบบหายตัวไปแสดงที่นู่น
หายตัวไปแสดงที่
แบบแยก แยกร่าง
อ่าวันนั้นดูเป็นดอนแต่อยู่ก็จะแวบมาเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็จะ
อ่า
บนจอที่งานเลย
เขาบอกว่า you can speak English.
Yeah, I speak English.
Hi, my name is Jim.
My is Peter.
ข้าวหลาม
My name is Kla is a sit big sister Alien.
Yeah.
<laughs>
เอ่อ I am baby alien.
เออ
Baby.
Baby Alien คุณหนู
อ่ะโอเคนั้นเราเข้างานเราเนาะงานเราคือ เวลาพวกคุณได้เรียนกับพี่ก้าพวกคุณเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเหรอพี่ก้าหรือว่า
ตั้งแต่เริ่มแรกอะเริ่มแรกอะเล่ามีเวลาเล่าก็เล่า
อ่าฮะถ้าไม่มีเวลาก็ข้ามไปก่อนเนาะ
เฟดยิ้มเราก่อน
อ่ะ อะไรนะตั้งแต่ตอนแอบพี่ก้าเนาะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรก ถามว่าเป็นยังไงบ้างเอาจริงมันทำให้เราเข้าใจเยอะหมายถึงว่า พี่ก้าแกจะรู้ว่าวิธีสอนจะให้เด็กเป็นแบบเนี้ยจะทำไงค่อยๆใส่ไปหรือว่าแบบโอเคถ้าเกิดพี่ก้าจะให้เด็กเป็น วิธีการสอนของพี่ก้าคือ สมมุติ ในคลาส acting แบบต้องต้องทำอันนี้ให้ได้อะไรพี่ก้าก็สอนแบบ ให้ทำ basic ก่อนหรือว่าทำสิ่งที่มันง่ายๆก่อนพอทำปุ๊บเราก็ทำไปโดยที่เราไม่รู้อืมอย่างเช่นแบบการเดินโฟกัสหรือว่าการ เดินโฟกัสแล้วก็การแบบปล่อย sense ตัวที่แบบ เดินให้แบบ sense มันแบบอันนี้ตัวมันซึ่งสิ่งที่พี่ก้าให้ฝึกไอ้แต่ละอย่างตรงนั้นมันทำให้ไปส่งผลต่อในการทำอันต่อไปของพี่ก้าได้ง่ายขึ้น พี่ก้าก็มีเทคนิคต่างๆสำหรับแล้วก็สำหรับแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันด้วยถ้าเกิด ยิมมีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยหรือว่าแต่ละคนมีปัญหาเรื่องอะไรอันนี้อันนี้ผมยิมจำไม่ได้นะว่าแต่ละคนมีปัญหาเรื่องอะไรพี่ก้าก็จะรู้ว่าโอเคถ้าคนนี้มีปัญหาแบบนี้พี่ก้าก็มีเทคนิคของพี่ก้าที่จะเข้าไปแก้ปัญหาด้านนี้โดยเฉพาะของแต่ละบุคคล ใช่
โอเคจบ
มาของติวเตอร์ก็มีนะ
ใช่อย่างของผมนี่ก็จะเป็นตั้งแต่มาเรียนกับพี่ก้าก็คือตอนแรกคือ ก็ไม่มีพื้นฐานมาก่อนครับผมก็ได้มารู้แบบวิธีการต่างๆว่ากว่าจะเป็นกว่าจะ act เป็น action แบบ acting ออกมาคือมันจะมีกระบวนการแบบบางอย่างคือ เหมือนเป็น มันมันเหมือนเอาเอาสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันอ่ะคือมาเรียนรู้แต่แต่ละกระบวนการของความคิดมันแล้วก็ให้มันออกมาเป็นแบบการแสดงครับผม
ว้าว
ก็
นักเรียนดีเด่น
ก็จริงๆไม่อยาก ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ามันจะ spoil เนื้อหาหรือเปล่า
spoil เออเดี๋ยวมันจะสป
ใช่ปะถ้าผมพูดคือออกมาหมดเลย
<laughs> ก็คือวันนั้นที่ติวเตอร์เข้ามาวันแรกคือติวเตอร์เข้ามาสายที่สุด มาช้าที่สุด
อ่ะ
แล้วเรา
อ่า หลายคลาส
เออ คอร์สเร่งรัดมีคอร์สเร่งรัดให้ติวเตอร์ในวันนั้นถูกไหมที่แบบว่าเข้ามาแล้วทุกคนช่วยกันอธิบายให้ติวเตอร์ฟังว่าอันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง วันนั้นอ่ะคอร์สเร่งรัดของติวเตอร์วันนั้นอ่ะมันทำให้เกิดสัมมนาพี่ก้าในวันนี้
อื
อ๋อ
ม ทำไมเหรอ
เพราะว่าอะไรว่ามันคือการควบรวมที่น้องๆคนก่อนหน้าก่อนติวเตอร์เข้ามาเรียนทั้งหมดแล้วแชร์ให้ติวเตอร์ฟังภายในวันเดียวในเวลาสามชั่วโมง
ติวเตอร์ก็จำได้หมด
get ปะ
จำได้แต่อาจจะยังทำไม่ได้
ยังไม่เข้าใจมาก
ใช่จำ
มันก็จะเกิดกระบวนการฝึกต่อไปถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะ
ได้
ก็จะเอาพี่ก้าก็ไปขยายความ ตอนนั้นที่ติวเตอร์เข้ามาใหม่ มาทำเป็นสัมมนาครั้งนี้ อู้ดูยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่
สุด
สุดสุด
ๆก็
สุด แล้วเป็นคนเก่ง
ถ้าเกิด คนได้ไปเรียนน่าจะแบบ ตกใจมั้งไม่รู้น่าจะตกใจ
ตกใจยังไงแบบ
ใช่
เงี้ยหรอ
อ่ะ
ว่า ต่อ
ใช่ ที่หลายคนที่ น่า อย่างอย่างของเรามันเป็น นักแสดงมันก็ยังมีพอเห็นเห็นบ้างแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นไม่รู้ว่า first เขาเรียก first impression ของแต่ละคนแบบในการเข้ามาเรียนครั้งแรกจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนลองลองลองเปิดใจดูแล้วก็ลองทำตามที่พี่ก้าสอนในแต่ละอย่างหรือว่าแต่ละเบสิกลองทำตามโดยที่ไม่ต้องคิดไปข้างหน้าก่อน
ใช่
ก็ลองทำตามที่พี่ก้าสอนก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูหลังจบคลาสดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แต่ความรู้สึก
อุ้ย เธอ
เรียนครั้งแรก ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
เนี่ย
ใช่
ว่ายิมพัฒนาตรงไหน ครับ
<laughs> พี่ก้างง
ไม่เป็นไรข้ามข้ามข้ามเลย
<laughs> พี่ก้างง
มา ฉันจะบอกว่าฉันจะบอกว่าในการเรียนครั้งเนี้ย มันก็มันก็จะสนุกสนานแหละแล้วมันก็จะมีคือปกติเราก็จะทำเองใช่ปะครั้งนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูซึ่งในของ TutorYim ก็มีตัวอย่างให้ดู มันจะเป็นหนึ่งบทเรียนตอนหนึ่งคู่ใช่ไหมบทเรียนของชีของของของ TutorYim ก็จะมีหนึ่งบทเรียนแล้วคุณก็จะเป็นตัวอย่างของหนึ่งบทเรียนเนาะซึ่งเราซีนไว้แล้วแต่เรายังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวเราก็บอกท้ายครั้งตอนท้ายว่าคุณจะเล่นซีนอะไร
อ๋อ
get ไหม
ยับ
เออแล้วคราวนี้พี่ก็อยากรู้ว่าสมมุติว่า โอเคคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาเรียนแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นนักแสดงหมายถึงเขาก็ไม่ได้อยากเอาศาสตร์นี้เป็นเป็นนักแสดง เขาพี่ก้ารู้ว่ามันเรียนได้แล้วก็ไปพัฒนาได้คราวนี้พี่ก้าอยากถามติวเตอร์กับยิมว่าติวเตอร์ยิมเคยใช้ศาสตร์การแสดงไปประยุกต์ใช้กับชีวิตยังไงได้บ้าง
อืม
ศาสตร์การแสดงนี่หมายถึงในด้าน
เยอะเลย
ด้านด้านไหนพี่กา
ที่เรียนไปอ่ะก็คือในเส้นนั้นอ่ะ ยูเคยเอาไป
อืม
ใช้ชีวิตบ้าง
คือ จริงๆใช้เยอะมากเลยนะเรื่องเรื่องอย่างผมเนี่ยจะใช้เรื่องเซนส์เยอะครับผมเวลา เวลาเราเราแบบอยาก ดูหนังให้แบบ อินขึ้นอยากฟังเพลงให้อินอยากเวลาเดิน เดินตามธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยเราจะรู้สึกกับมันได้เยอะขึ้น ถ้าเป็นผมนะ ก็จะใช้เรื่องนี้
ส่วนของผมของผมมี sense กับโฟกัส อืม sense ก็มีตอนที่ คุยกับคน หรือว่าแบบอยู่กับคนรอบๆคนหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ลองฝึก sense ตรงนั้นที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนๆดูแล้วก็โฟกัสโดยที่โฟกัสแค่กลุ่มเพื่อนเราแบบรอบตัวเราใกล้ๆเนี่ยโดยที่แบบเราไม่ฟังอย่างอื่นบ้าง ทำให้เราเข้าใจขึ้นแบบมากๆเลย
ว้าว
แล้วก็ มี repeat ที่แบบเวลาเห็นอะไรแล้วแบบ แบบ รู้สึกว่าตัวเองจะเช็คค่อนข้างเป็นคนเช็คแต่บางทีมันก็ทำให้เราเสียบุคลิกนิดนึงบางทีแบบบางทีมันมัน
แล้วมันจะล็อกแรกอ่ะใช่ปะแบบ
เออบางทีแบบ เฮ้ย แบบ
เป็นเหมือนกันเลย
หรือว่าอะไรเงี้ยแบบอะไรเสียงอะไรตกแล้วแบบ มัน
มันก็จะรับรู้ sense ได้เร็วแหละแต่จริงๆ sense ของการสอนครั้งนี้ก็จะเป็น sense เพื่อเพื่ออาชีพอื่นๆเพื่อการใช้ชีวิตกับ บุคคลอื่นๆมากขึ้น เนาะ
น่าจะได้ถ้าคนที่ไปเรียนน่าจะได้ใช้เยอะโดยที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีศาสตร์แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าคนที่ไปเรียนน่าจะได้ลองเอาไปใช้บ้างแบบ แบบเพราะหลายหลายคนน่าจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับแบบนี้มันส่วนเราก็
อ่า
แต่ก็ใช้ส่วนเราใช้
อ่าอ่ะ
มีประโยชน์คือมันจะช่วยในเรื่องแบบการจัดการอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของตัวเองด้วย
อันนี้พูดซึ่งอันเนี้ยมันดีมากเลยนะไอ้เรื่องการจัดการอารมณ์ต่างๆเนี่ยตอนที่ไลฟ์กับแม็กนัทแม็กนัทก็บอกสิ่งนี้ ตอนที่ไลฟ์กับซีนิวซีนิวก็บอกสิ่งนี้พอมา TutorYim TutorYim ก็บอกกับสิ่งนี้อีก ซึ่งจริงๆมันช่วยได้จริงๆค่ะลองมาดู พี่ก้าจะจัดงานวันที่หก
หกสิงหาคมนี้เท่านั้น
อืม
แต่ว่าออนคือปิดไปแล้ว ตอนนี้เหลือขายบัตรอยู่แค่ออนไลน์ ซึ่ง TutorYim เป็นตัวแทนของของออนไลน์แล้ว ที่ฝั่งออนไลน์จะได้เห็นหน้าแบบชัดๆ จะได้เห็น การเล่นซีนแบบชัดๆ อยู่ที่บ้านนู่นนี่นั่นอะไร แต่ว่างานวันนั้นน่ะจะไม่มีการเล่นแฮชแท็กกันเกิดขึ้น แล้วก็คลิปวิดีโอจากงานก็จะไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้ ไม่งั้นเราจะดำเนินตาม กฎหมายเห็นไหมแสดงว่าเราจะเห็นแค่ในคลาสนี้เท่านั้น หลังจากที่เราเล่นซีนปุ๊บ เราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง character แล้วก็มาพูดคุยว่าซีนนั้นเราใช้ เทคนิคอะไรเล่นบ้าง เราใช้ ศาสตร์อะไรเล่นบ้าง อันนี้เราก็จะต้องมาคุยกันอีกทีนึง
อืม
เนาะ ไหนขายฉันสิไหนลองขายสิ แม็กนัทขายเก่งมากติวเตอร์เออซีนิวขายมันมากอ่ะTutorYim จะเป็นยังไงเล่า
เราขาย
จะจะขายออกไหม
ขายความจริงนะทุกคน
<laughs> โอ้โห ความจริงคือยังไง
ขายความจริง
ความจริงคือยังไง ความจริงก็คือ
ความจริง
อยากให้ทุกคนลองครับผม อยากให้ทุกคนลองบอกว่าพี่ก้าจะมีเทคนิคต่างๆ จะมี อยากให้ทุกคนได้ได้ ได้รู้เหมือนที่เรารู้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมว่ามัน มันสามารถไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้จริงครับผม
ก็สำหรับผมก็ในเมื่อมีโอกาสที่มีโอกาสที่แบบคนเปิดสอนแบบนี้แล้วก็แล้วก็มีตัวอย่างจากคนอื่นด้วยก็อยากให้หลายๆคนลองลองเปิดใจลองไปเรียนดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่ก้าอาจจะจัดครั้งที่สองหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีแล้วก็ไหนๆครั้งนี้มีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูแล้วก็ลอง อืมลองเอาสิ่งที่ได้จากความรู้หรือว่าในในคลาส มันมันมันคือการเปิดใจลองเรียนดูเพราะว่า มันมีครั้งนี้ครั้งแรกแล้วไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าก็
<laughs>
ถือว่าเป็นโอกาสที่ทุกคนควรควรรีบคว้าซึ่งตอนนี้ใน
ใช่
ใน onsite ใช่ไหม onsite หมดแล้ว
onsite
เหลือแค่ในออนไลน์ซึ่งออนไลน์เนี่ยสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ถึงกี่โมงนะพี่ก้าววันที่หก
วันที่หก
สิบโมง
หกโมง สิบโมง
นะหกหกหกโมงเย็นเลยก่อน
<laughs> พูดผิดสิบโมง
ถึงสิบโมง ซึ่งกลัวคนกลัวพี่ก้าสอนเร็วแล้วเขาจะไม่เข้าใจเพราะหลังจากที่เขาแบบเรียนจบไปพี่ก้าจะปล่อยคลิปนั้นรีรันให้กับคนที่ซื้อสามเดือน
ซื้อ
สามเดือน
ซื้อหมายถึงคนซื้อออนไลน์ใช่ไหมครับ หรือว่าคน
ใช่ ไซต์ก็ได้ด้วยออนไลน์ก็ได้ไอคลิปนี้ด้วยไปสาม
เขาให้เรียนย้อนหลังได้สามเดือนเลย
ใช่
ใช่
เข้าใจแน่ๆทุกคน
อ่าก็คือ เก่งเลย
เก่งเลย
อย่างใช่ไหมต้องฝึกต้องฝึกทุกวัน
ถ้าเก่งอาจจะต้องมีคลาสต่อไป
ซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon นะ
อ๋อ Chicken Melon นะทุกคน
Ticketmelon นะครับ
Ticketmelon หรือว่าอยู่ใน bio พี่ก้าสามารถกดเข้าไปได้เลย
ราคา ก็
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้า
ฮะ
เก้าเก้า
เก้าสิบเก้า
อ๋อเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับออนไลน์นะครับแต่ตอน onsite หมดแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ก็สามารถซื้อได้ถึงวันที่หก
หก
สิบโมงก่อนสิบโมงนะทุกคน
ใช่
เพราะคลาสเราน่าจะ
แล้วทู จะมา
กี่โมงไม่รู้
แสดงอย่าง อ่ะคราวนี้ถึงเวลาแล้ว ลองให้คนทายมาว่ายูจะเล่นซีนอะไร
อ่ะ
ไหนทุกคน
ทุกคน ทุกคนลองทายมาว่าเราสองคนจะเลือกซีนอะไรครับ
มีใบ้ไหมไหนลองหันหน้ามองกันแล้วใบ้ซีนนั้น เอ้ย เอ้ย <laughs> ในซีนในอ่าตอนที่เขากำลังถ่ายลองลองพูดว่าในซีนมีอะไรบ้างตอนนั้นในซีนเราที่เราจะเล่นมันมีอะไรบ้าง
บอกรู้เลยอ่ะ
<laughs> บอกว่า
บอกปุ๊บรู้เลย
รู้เลยเหรอ เอา
ซีนมี มีมีต้นไม้ มีต้นไม้มี
มีต้นไม้
ใช่มีต้นไม้ มีอะไรอีกอ่ะ มี มี
แค่นี้ก่อน
มีโมเดลรถ ไม่ใช่โมเดลมันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอารู้ รู้แล้วแหละ
อ่ะโอเคมีคนทายถูกแล้ว
ไหนอ๋อ
ถูกหลายคน
อ่า เปิดหรือยังแทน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 
แต่ แต่แต่แต่
การการจับ
คือซีน
อ้าว ซีนหน้าตึกวิศวะนะครับที่จ้องตากับคอมพิวเตอร์นะทุกคน
ใช่ครับซีนซีนเหนือลืมของนะครับแล้วก็เดินไปเจอศิลป์กำลังนั่งทำงานอยู่ก็เลยเราก็ เดินไปถามว่าทำอะไรอยู่นะครับ
ใช่
ซีนนี้ใช่ไหมก้มลงไปแล้วขึ้น
ขึ้นมาซีนที่ก้มลงไปแล้วขึ้นมาหล่อๆนั่นแหละครับซีนนั้นเลย
เฮ้ยต้องเธอไอ้คำว่าหล่อๆต้องให้คนอื่นพูด
อ๋อเหรอพูดด้วยพูดเองไม่ได้
นี่คนอื่นพูดเต็มเลย
<laughs> เขาคุยกันเรื่องอะไรมาไม่ทัน
เขาคุยกันเรื่อง
คุยกันเรื่อง งานงานงานอะไรนะพี่กา
คาร์ดเรียน
กูก้าเปิดห้องเรียน
งานครูก้าเปิดห้องเรียนนะครับผม
วันที่หกนี้นะทุกคน
วันที่หกสิงหาคมนี้นะครับ ขอซื้อ
ใช่
สามารถยังซื้อบัตรออนไลน์ได้อยู่นะครับใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้นะครับ
ที่ไทยทิเก็ตนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ไบ
ไม่ใช่
เก็ตเมลอนครับ
ที่เก็ต
ทิเก็ตเมลอนนะทุกคน
<laughs>
Ticketmelon ซื้อได้จนถึงวันที่หกสิบโมง
ใช
ใช่
่
แล้วเวลาที่เธอเล่นน่ะ ซีนน่ะ ที่นู่นน่ะฉันจะส่ง ชุดคุณเหนือกับคุณศิลป์ไปให้
โอ
จริงปะเนี่ยโอ้ รอเลยอยากอยากคืนร่าง
้ ใส่ได้อยู่ไหมเอ่ยตอนนี้ใส่ได้อยู่ไหมเอ่ย
อยากคืนร่างพี่แล้ว
ว่าใส่ไม่ได้เนี่ย
ตลกมากเขาเขียนว่ายิ้มผิดเว็บ
ฮะ
<laughs>
พีเวฟหมายถึง
ก็ตะกี้พูดว่าอะไร
อ๋อ
<laughs> พูดว่าอะไร มันตอบว่า
มันไม่มีมันมีปะ
มีแต่คนละ
เอาเหรอ
ที่กัน
ไม่รู้
เนี่ยมีคนบอกว่าเป็นณัฐสิทธิ์สอง นัทก็พูดผิดเหรอพี่กา
ก็พูดผิด
ชื่อมันคล้าย
ตอนนั้น นัทสิทธิ์พูดว่าไทยทิเก็ตเมลอน
ไทยทิเก็ตเมลอนผสมเลย
แต่ของยิมคือ
เอาสอง
พูดนั้นเต็มๆเลย
อ่ะพี่ทอมจะมาลาหน่อยไหน
อ๋อจะไปแล้วเหรอ
เออยังไม่ทายพี่ทอมเลย
เออ
ยิมแอบทัก
หน่อยอ่ะให้ลา
เราจะไปไหน
ทอม
คือจะไปทำงานทำงงทำงานต่อ
ก็เจอกันนะครับหนุ่มๆนะครับขอ
โอ้
สวัสดีครับ
ให้
เจอพี่ทอมนานมาก
ได้
ใช่
ครับ ฮัลโหล
เดี๋ยวไปเที่ยว
ใช
เที่ยวคือ
่ อยากได้ของฝากจากน่านไหมครับพี่ทอม
อะไรนะ
อยากได้ของฝากจากน่าน
ต้องมีของฝากจากน่านมาฝากทอมแล้วนะ
ต้องมีอยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวเอา
ให้เตอร์จัดการเลย
เอาขนมไปฝาก
ขายให้บ้าง ที่หก
ไม่จะบอกว่าถ้าสมมติแบบให้ทอมขายใช่ไหมคือทอมเรียนกับพี่ก้าวมาแต่ วาย อาร์ ยู เลยเนาะจริงๆมันก็เป็นพื้นฐาน พื้นฐานขั้นต้นของ ครับก็จริงๆนักแสดงทุกคนที่เรียนกับพี่ก้าวนะก็จะทราบพื้นฐานส่วนนี้หมดนะฮะก็ใครที่รู้ไปนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการ การเรียนครั้งนี้นะครับก็จะทำให้เห็นถึงบอกได้ว่ามันเป็นเครื่องมืออะไรบ้างหรือไม่ได้
ไม่ยังยังไม่บอกไปไปปุ๊บก่อน
ยังไม่บอกใช่ไหม ก็จะทำให้มันดูสนุกขึ้นนะฮะแล้วก็จะรู้จักอารมณ์ของตัวเรามากขึ้นแล้วก็รู้วิธีการจัดการของตัวเอง รู้วิธีการ เอ่อ เปลี่ยนอารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเอง ได้ไหมถูกป่ะเปลี่ยนอารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเองหรือว่าอารมณ์ที่เราไม่อยากจดจ่อกับตรงนั้นนะฮะก็จะทำให้
ได้
สวิต
ควบคุมดีขึ้นครับใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนมามาลองลงดูนะฮะก็จะ
ออนไลน์ยังมี
ออนไลน์ยังมีอยู่นะครับผมก็มาซื้อก็ได้นะครับเท่าไหร่นะเก้าร้อยเก้า
ถามถามสิ
ราคาเท่าไหร่นะคิม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อได้ถึงวันที่หก
เก้า
ผม
ครับผมครับมากันเยอะๆนะครับโอเคฮะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเจอกันครับ
ตัวครับพี่ทอม
สู้ครับ
อุ้ยพี่ทอมยังไม่ไปเหรอ
<laughs> พี่ทอมเขาไปอ่านบทต่อโอเค
พี่ทอม
ทั้งสองคนขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ
เดี๋ยวเจอกันที่
มาก
ที่ที่ไหนนะไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งใน จักรวาลนี้
ใช่ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวจะ
เอ็มยู
ไป
ที หนึ่งเก้า
แสดง
แอนนาสึงามเอียนี่ฉันเหมือน
ก็เดี๋ยวพี่ก้าสอนอันนี้ด้วย
ใช่
แต่ว่าเราต้องไปแล้วก็
ใช่เราสองคนต้องไป
เอ
แล้ว
Ticket buy ticket booking now
Now
ที่
ภาษาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไทยออนไลน์
ออนไลน์ยังมีอยู่
วันที่หก
สิบโมง
ถึงสิบโมง Goodbye
six August
six August
โอเค
ออนไลน์
อ่ะได้คนเดียว
ออนไลน์ ninety เอ้ย nine hundred ninety nine บาทไทย
Yeah
ย่า
yeah
ย่า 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 bye bye
บายบายทุกคนคิดถึงทุกคนนะ
บายต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้ วบ๊ายบายครับ
บายบายพี่ก้าเราออกก่อนแล้วให้พี่ก้า
bye ฉันออกเลยนะ bye
บาย